สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผม คุณแคนอติรุธครับ
ครับเริ่มต้นรายการแบบนี้นะครับ เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆ จากทาง Major Cineplex นะครับกับหนังเข้าใหม่ที่อยากชวนทุกคนไปดูนะครับ
ถูกต้องครับ
เรื่องแรกนี่โอ้โห Beau is Afraid ครับเป็นเรื่องราวของชายผู้วิตกกังวลนะฮะ
โอ้
ที่เขาได้ออกเดินทางกลับบ้านไปหาแม่ของเขานำแสดงโดยผู้ชายคนนี้วาคินฟินิกครับ
โอ้โห หนักอีกแล้ว
คือจากโจ๊กเกอร์หนักแล้วใช่ไหมฮะ การันตีความสะพรึงครับ โดยผู้กำกับคนนี้แอรี่เอสเตอร์ผู้กำกับมิดซอมมาต่ออีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ The Little Mermaid ครับ
เอ อ
เงือกน้อยผจญภัยในเวอร์ชันภาพยนตร์ Live Action นะครับ ซึ่งเป็นผลงาน Live Action เรื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Walt Disney ครับ ที่ต้องมาดูกันว่าจะมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างจากเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ย
ถูกต้อง
ขนาดไหนนะครับ เตรียมดำดิ่งสู่ใต้ท้องทะเลเพื่อหาคำตอบในระบบพิเศษมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น IMAX 3D นะฮะ 4DX ระบบปกติ โดยทั้งสองเรื่องครับจะเข้าฉายวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับ
ของพี่นั้นใครที่เป็นแฟนของสาวก Spider-Man ฉบับแอนิเมชันกลับมาละ ในตอนใหม่ที่มีชื่อว่า Spider-Man Across the Spider-Verse นั่นเอง
ครับ
การกลับมาของหนุ่ม Miles Morales พร้อมทั้งผองเพื่อนแล้วก็เพื่อนบ้านที่แสนดีในเมืองบรุกลินของนครนิวยอร์กนั่นเองซึ่ง
ครับ
Miles Morales หรือ Spider-Man นั้นต้องออกไปผจญภัยและให้เสียงพากย์โดยคนนี้ครับ ชาเมกมัวนั่นเอง
ครับ
ห้ามพลาดทุกประการนะครับ เข้าฉาย 31 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ปกติและโรงคิดซีนีมาครับ
ฉีกทุกกฎความคุ้มของการดูหนัง M Pass บัตรดูหนังรายเดือนที่สุดของความคุ้มค่าสำหรับคนรักหนัง ดูได้ทุกเรื่อง ทุกรอบ ทุกระบบกับแพ็กเกจรายเดือนสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียงเดือนละ 200 บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษา ที่สุดของความคุ้มค่ากับภาพยนตร์ที่รอคุณอยู่ตลอดปี 2023 คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สมัครออนไลน์ได้เลยที่ Official Line @Major Group
สนใจเรื่องไหนนะครับ สามารถไปดูตัวอย่างนะครับ เช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex รวมถึง www.majorcineplex.com ด้วยนะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของรายการของเราครับ เบื้องหลังวงการภาพยนตร์นะครับ ข่าวสารบันเทิงต่างประเทศติดตามกันเลยในช่วงนี้ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
ถือว่าเป็นความทะเยอทะยานของค่ายโซนี่ที่พยายามขยายและสร้างจักรวาล Spider-Man Universe โดยเรื่องต่อไปที่เตรียมส่งคือมาดามเว็บซึ่งนำแสดงโดย Dakota Johnson แม้ว่าการถ่ายทำของเรื่องนี้ถูกปิดเป็นความลับอย่างดี แต่ก็ยังมีข่าวลือต่างๆ ที่ล่องลอยในโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นบทของนักแสดงดาวรุ่งอย่างซิดนีย์ สวีนีย์ซึ่งจะมารับบทเป็น Spider-Woman Isabela Merced ที่จะมารับบทเป็นอานยาคาราซอนหรือ Spider-Girl และ Celeste O'Connor ซึ่งจะมารับบทเป็น Spider-Woman อีกตัว นอกจากนี้ภาพจากกองที่ถูกปล่อยออกมาก็ได้คอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าทาฮอราฮิม จะมารับบทเป็นตัวร้ายของเรื่อง นั่นก็คือ Ezekiel Sims Spider-Man จากโลกในอนาคตค่ะ แม้ว่าพล็อตของเรื่องยังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการ แต่คาดกันว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้น 10 ปีก่อนเรื่องราวของ Venom ภาคแรก ส่วนคาซานดราหรือมาดามเว็บจะไม่ใช่ตัวเอกของเรื่องเพียงคนเดียว เธอจะต้องตั้งทีม Girl Squad เพื่อปกป้องแมรี่พาร์เกอร์ โดยมีพีเตอร์พาร์เกอร์อยู่ในครรภ์นอกจากนี้เรื่องราวของมาดามเว็บจะนำไปสู่ Venom ภาค 3 โดยตรง กับภารกิจการช่วยแมรี่พาร์เกอร์และแมรี่ในที่สุดก็ให้กำเนิดพีเตอร์พาร์เกอร์และเขาก็จะได้พบกับ Venom ใน 10-12 ปี ก่อนที่เขาจะกลายเป็นสไปเดอร์แมน มาดามเว็บมีกำหนดเข้าฉายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 2024 ค่ะ มาแล้วค่ะ ผลงานใหม่ล่าสุดของผู้กำกับสายติส เวส แอนเดอร์สันซึ่งได้ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Asteroid City มาให้ชมกันแล้ว Asteroid City เป็นภาพยนตร์พาย้อนยุคไปในปี 50 ณ เมืองทะเลทรายในสหรัฐอเมริกา เป็นเรื่องราวของพ่อม่ายลูกสี่ที่ติดอยู่ในเมืองทะเลทรายเล็กๆ และในเวลาต่อมาก็ได้ใกล้ชิดกับนักแสดงชื่อดัง ท่ามกลางการประชุมใหญ่ของเมืองที่รวบรวมนักเรียนและผู้ปกครองในการแข่งขันทางวิชาการที่กำลังจะจัดขึ้น แต่การมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวและสิทำให้ต้องปิดเมืองทำเอาชีวิตของเหล่าตัวละครที่อาศัยอยู่ในเมืองเข้าสู่ความโกลาหล โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะตั้งคำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิต หากพูดถึงนักแสดงหนังระดับเวสก็ต้องมีดาราแถวหน้าของวงการมาประดับจอ ไม่ว่าจะเป็น Margot Robbie Tom Hanks ฮองชาว และ Scarlett Johansson นอกจากนี้ยังมีทีมนักแสดงคู่บุญที่เคยร่วมงานกับเวสบ่อยครั้ง เช่น Tilda Swinton, Bryan Cranston, Ed Norton, Adrien Brody, Jeff Goldblum กลับมาร่วมงานอีกครั้ง ยกเว้น Bill Murray ที่ต้องถอนตัวเนื่องจากติดโควิด -19 ก่อนที่จะดึง Steve Carell มาเสียบแทน Asteroid City เป็นผลงานการเขียนของ Wes ที่ร่วมมือกับ Roman Coppola ผู้เคยร่วมงานกันในเรื่อง The French Dispatch, Isle of Dogs, The Darjeeling Limited และ Moonrise Kingdom กันมาแล้ว Asteroid City มีกำหนดเข้าฉายแบบจำกัดโรงในวันที่ 16 มิถุนายน ก่อนที่จะเพิ่มรอบฉายในวันที่ 23 มิถุนายน โดยเรื่องนี้จะฉายรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ปีนี้ด้วยค่ะ
My daughter and your four children.
Sometimes I think I feel more at home outside the Earth's atmosphere.
Oh, wow. Me too.
ไม่อยากพูดประโยคเดิม
<chuckles> ครับผม
แต่เอาเป็นว่าสาระไม่ว่าจะเป็นข่าวสารตัวอย่างหรือเบื้องหลังที่ถือว่าเป็นเกร็ดสำคัญมาก นั่นคือคุณค่าที่ทุกคนติดตามช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ทุกสุดสัปดาห์ เพราะมันเพิ่มพูนความรู้ด้านโลกบันเทิงโลกภาพยนตร์ให้เราครับ